วันนี้มาลองฝึกแต่งประโยคคำถามด้วย 5W 1H กันนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ เช่น Where do you work? คุณทำงานที่ไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ยากแล้วก็เป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับ ในการสนทนาภาษาอังกฤษจำเป็นต้องใช้คำถามเหล่านี้แน่นอนนะครับ จะมีแบบฝึกหัดให้ลองฝึกทำด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอช่วยกด like ให้หนึ่งทีเพื่อคนจะเห็นคลิปนี้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นครับมาดูก่อนว่า 5W 1H เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือ what หรืออะไร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ why ทำไม who ใคร และ h ก็คือ how อย่างไรนะครับ มี 6 ตัวด้วยกัน what where when why who how โอเค ทีนี้มาดูโครงสร้างกันนะครับ แบบแรกคือใช้ verb to be นะ ก็จะนำด้วย 5W 1H นะครับ แล้วก็ verb to be ตรงเนี้ยจะแปลว่ากำลังนะครับ เพราะว่าจะใช้ verb ing ด้วยนะครับ เป็นคำถามหลักนะ เป็น verb หลัก แล้วก็ประธานมาคั่นนะครับ สังเกตว่าจะเอาประธานอยู่หลัง verb นะ verb to be นะครับ ไม่ใช่อยู่ก่อนเนาะ ตัวอย่างเช่น Where are you going? ไม่ใช่ where you are going นะครับ Where are you going? Where ก็คือที่ไหนถูกไหม verb to be คือ are ผันตามประธานเนาะ you ก็ใช้ are นะครับ แล้วก็ ing คือ going แปลว่าคุณกำลังไปที่ไหน ต่อมาครับ เป็น verb to be เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้จะแปลว่าเป็นอยู่คือเนาะ จะไม่มี ing มาต่อท้ายละ ก็จะเป็น 5W 1H แล้วก็ verb to be นะครับ แล้วก็ประธานหรือคำนาม เช่น Who are they? Who ก็คือใครนะครับ they คือพวกเขา พวกเขาเป็นใคร Who are they? แบบนี้จะไม่ใช่กำลังแล้วนะครับ เพราะไม่มี ing เนาะ จะเป็น verb to be บวกคำนามหรือประธานนะครับ ทีนี้แบบที่ 3 ครับ เป็นประโยคคำถามที่ไม่ใช้ verb to be นะครับ ใช้ verb หลักอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ verb to be จะต้องมี verb ช่วยนะครับ หลักๆก็คือ do does did นี่แหละนะครับ จะผันตามประธานตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา verb ช่วยขึ้นก่อนนะครับ จะเป็น What do you want? ไม่ใช่ what you want นะครับ หรือ what you do want ไม่ใช่เนาะ what แล้วก็กริยาช่วยนะครับ ผันตามประธานทำไมใช้ do ครับ เพราะว่า I you we they พหูพจน์ใช้ do he she it แล้วก็เอกพจน์ใช้ does นะครับ What do you want? Want เนี่ยคือ verb หลักที่ไม่ใช่ verb to be เนาะ ต้องเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ มี verb ช่วยก่อนแล้วค่อยเป็น verb หลักนะครับ หรือ What does she want? งี้ก็ได้นะ ถ้าเป็น she ก็ใช้ does นะครับ What does she want? What do you want? โอเคนะครับ ทีนี้มาลองแต่งประโยคง่ายๆกันครับ 5W 1H นะครับ what where when why who แล้วก็ how นะครับ เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมว่าอยากจะถามอะไรเนาะ โครงสร้างคือนะครับ 5W 1H verb to be กำลัง แล้วก็ประธาน แล้วก็ ing นะครับ verb to be ถามว่าเป็นอยู่คืออะไรเนี่ย ก็ใช้ verb to be บวกประธานหรือคำนามนะครับ แล้วก็แบบนี้คือถามโดยใช้ verb หลักที่ไม่ใช่ verb to be นะครับ ต้องมี verb ช่วย do does did ก็ได้หรือเป็น modal verb ต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาลองแต่งประโยคง่ายๆกันนะครับ เธอกำลังอ่านอะไรครับเริ่มที่อะไรก่อน อะไรคือ what เธอคือ she อ่านคืออะไรครับ read ใช่ไหม ing เป็น reading what she reading ถูกไหมครับ ต้องเป็น what is she reading ทำไมใช้ is ครับ เพราะว่าผันตามประธานใช่ไหมshe คู่กับ is นะครับ ก็เป็น what is she reading เธอกำลังอ่านอะไรจำไว้นะครับ ไม่ใช่ she ขึ้นก่อนนะ ต้องเป็น is นะครับ what is she reading ต่อมาครับ ห้องประชุมอยู่ที่ไหน ที่ไหนคืออะไรครับ where ห้องประชุมคือ the meeting room where the meeting room ก็คือ where is the meeting room ทำไมใช้ is ครับ เพราะว่าเป็นคำนามเอกพจน์ใช้คู่กับ is นะครับ Where is the meeting room ห้องประชุมอยู่ที่ไหน ต่อมาครับ คุณมาถึงเมื่อไหร่ เมื่อไหร่คืออะไร when นะ when คุณคือ you มาถึงคือ arrive นะครับ when you arrive ได้ไหมwhen you arrive อะไรหายไปครับ verb ช่วยนั่นเอง ใช้อะไรดีครับ มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วถูกไหมครับ ถามย้อนหลังนะว่า คุณมาถึงเมื่อไหร่ต้องเป็นอดีตใช่ไหมครับ เป็น what did you arrive when นะครับ when did you arrive คุณมาถึงเมื่อไหร่นะครับ ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตก็เป็น did ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น verb 1 ไม่ผันนะครับ จะไม่มีการเป็น arrive เติม ed นะ เพราะว่าใช้คู่กับ do does did ตรงนี้ต้องเป็น verb 1 ไม่ผันเสมอนะครับ ต่อมาครับ พวกเขาทำงานที่ไหนครับ ที่ไหนคือ where พวกเขาคือ they ทำงานคือ work where they work ได้ไหม ต้องมีอะไรช่วยครับ verb ช่วยคือ where do they work ทำไมใช้ do ครับ เพราะว่า they ใช้คู่กับ do ถูกไหม I you we they พหูพจน์ใช้ do he she it เอกพจน์ใช้ does นะครับ where do they work พวกเขาทำงานที่ไหน ต่อมาครับ เขาเป็นใคร ใครคืออะไรครับ who เขาคือ he แล้วก็อะไรครับ who is he ไม่ใช่ who he is นะครับ Who is he เพราะว่า verb to be ขึ้นก่อนเห็นไหมทำไมใช้ is ครับ เพราะว่าประธานเป็น he นะครับ he is นั่นเอง Who is he เขาเป็นใคร ต่อมาครับทำไมลูซี่ถึงชอบอาหารไทยครับทำไมคืออะไร Why Why Lucy ชอบคืออะไรครับ like ใช่ไหม อาหารไทยคือ Thai food เป็นอะไรครับ Why verb ช่วยของนี้คืออะไรดี ประธานเป็น Lucy ครับ Why does ถูกต้องครับ Why does Lucy like ชอบ Thai food? ทำไม Lucy ชอบอาหารไทย โอเคนะครับ ฉันจะซื้อตั๋วได้ยังไง ฉันคืออะไร I เนาะได้ยังไงคืออะไรครับ How นะ how I ซื้อคืออะไรครับ buy ตั๋วคือ the ticket. How I buy the ticket verb ช่วยคืออะไรครับ ใช้คู่กับ I. How do I buy the ticket? โอเคนะครับ ฉันจะซื้อตั๋วได้ยังไง How do I buy the ticket? จริงๆตรงนี้เป็นแค่ verb ช่วยเนาะ ไม่ต้องแปลนะครับ ไม่มีความหมายนะครับ ใช้คู่กับ verb หลักตรงนี้เฉยๆเนาะเป็นการช่วยกันแล้วก็ผันตามประธานนะครับ Lucy ก็ does นะครับ I ก็ do ในอดีตก็ did นั่นเองนะครับ มาลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ข้อแรกครับ คุณกำลังอ่านอะไรครับ อะไรคือ what ถูกต้องนะครับ แล้วก็คุณคือ you ใช่ไหม แล้วก็กำลังอ่านเนี่ยก็จะเป็น verb to be กับ ing ถูกไหมครับเอา verb to be ที่ใช้คู่กับ you คืออะไรครับ คือ are. What are you กำลังอ่านคือ reading ถูกต้องครับ What are you reading? คุณกำลังอ่านอะไร ข้อ 2 พวกเราจะไปถึงเมื่อไหร่ เมื่อไหร่คือ when ถูกต้องครับ แล้วก็พวกเราคือ we ถูกไหม ไปถึงคือ arrive ถูกต้องครับ When we arrive ขาดอะไรไปครับ กริยาช่วยตอบอะไรดีครับ ใช้คู่กับ we do does did ตอบ do. When do we arrive หรือจะใช้ will ก็ได้นะครับ will. When will we arrive ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถามถึงอนาคตเนาะ เมื่อไหร่จะถึงนะครับ ข้อ 3 ทำไมคุณตื่นนอนแต่เช้าเมื่อเช้านี้ทำไมคือ why แล้วก็ตื่นนอนคืออะไรครับ Wake up ถูกไหมwhy wake up? Why you wake up early this morning? ต้องใช้อะไรครับ Do does did ถามถึงเมื่อไหร่ครับ ถามถึงเมื่อเช้านี้ที่มันผ่านไปแล้วนะครับ ใช้ did นั่นเองนะครับ Why did you wake up early this morning? Wake up แปลว่าตื่นขึ้นมาเนาะทำไมใช้ wake ครับ เพราะว่าเป็น do does did นะครับ ต้องเป็น verb 1 ไม่ผันเสมอนะครับ โอเค ข้อ 4 ครับ เขากำลังกินอะไรอะไรคือ what นั่นเองนะครับ แล้วก็เขาคือ he เนาะ ทีนี้กำลังกินครับเป็น verb to be กับ ing ถูกไหมverb to be ใช้กับ he คือ what is he กำลังกินคือ eating นะครับ หรือ having ก็ได้เนาะ having ก็แปลว่ากินเหมือนกันนะครับ What is he eating now? What is he having now? ก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อ 5 ครับ พวกเขาไปที่ไหนเมื่อวานนี้yesterday เนาะ ไปที่ไหนคืออะไรครับ ที่ไหนคือ where พวกเขาคือ they ไปคืออะไรครับ Go ตรงนี้ใช้อะไรดีครับกริยาช่วย do does did ใช้ did เพราะอะไร เพราะว่าถามถึงในอดีตใช่ไหมครับนะ Where did they go yesterday? พวกเขาไปที่ไหนกันเมื่อวานนี้ ข้อ 6 ครับ แว่นตาของฉันอยู่ที่ไหนครับที่ไหนคืออะไร Where แว่นตาภาษาอังกฤษคืออะไรครับ glasses นะครับ เติม es เสมอนะครับ เพราะแว่นตามีขาสองข้าง มีเลนส์สองอันนะครับ Where my glasses ต้องใช้อะไรครับ อยู่คือ verb to be ถูกไหมis am are ใช้อะไรดีครับ Where are my glasses เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้เป็นพหูพจน์นะครับ ใช้ are กับพหูพจน์ ต่อมาครับ เธอซื้ออะไรเมื่อคืนอะไรคืออะไรครับ What นั่นเองซื้อคืออะไรครับ Buy. What she buy last night? ถามถึงอดีตครับ กริยาช่วยต้องเป็นอะไรครับ What did she buy last night? ถูกต้องครับ ข้อ 8 ครับ เธอรู้จักไรอันได้อย่างไรนะครับ อย่างไรคือ how ถูกต้องครับ รู้จักคืออะไรครับ Know. How she know Ryan ใช้อะไรดีครับ คู่กับ she do does did ใช้ does นั่นเองนะครับ How does she know Ryan? เธอรู้จักไรอันได้ยังไง ข้อ 9 ครับ คุณจอดรถของคุณไว้ที่ไหนที่ไหนคือ where แล้วก็จอดรถคืออะไรครับ คือ park park ไม่ได้แปลว่าสวนนะครับ ถ้าเป็นคำกริยาเนี่ยจะแปลว่าจอดรถนะครับจอดรถของคุณไว้ที่ไหนนะครับ Where you park your car? ต้องใช้อะไรครับกริยาช่วย ถามถึงอะไรอดีตถูกไหม เพราะว่ารถมันถูกจอดไปแล้วนะครับ แล้วก็ถามว่าจอดไว้ที่ไหนนะครับ ใช้ did นั่นเองWhere did you park your car? สุดท้ายครับทำไมเขากำลังร้องไห้ครับทำไมคือ why นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรนะ verb to be กับ ing ถูกไหมกำลังใช้คู่กับ he คืออะไรครับ Why is he กำลังร้องไห้คือ crying นั่นเอง เก่งมากครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจพื้นฐานของการแต่งประโยคคำถามด้วย 5W 1H มากขึ้นนะครับ ยังไงก็ลองฝึกใช้บ่อยๆนะครับ จะได้คุ้นเคยนะครับ แล้วก็มีการบ้านให้ฝึกทำ2ข้อครับ ลองแต่งประโยคนี้ครับ เธอกำลังไปที่ไหน ต้องใช้ว่าอะไรครับ แล้วก็คุณรู้จักจอห์นได้ยังไงพิมพ์ 2 คำถามนี้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบแล้วก็กดไลค์ให้กับเรานะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน สวัสดีครับ